พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Brown Dust 2 อีกเช่นเคย ตอนนี้ครับเขามีกิจกรรม collaboration ร่วมกับอนิเมะเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ กิจกรรมจะยิงยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเลยนะครับ แนะนำว่าให้รีบกลับมาเล่นโดยด่วน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีอาจารย์ร็อกซี่ให้เปิดคาชาปองหาด้วยครับ ขอบอกเลยว่าเหมือนในอนิเมะแบบเป๊ะๆ ส่วนตัวผมจะเปิดหาชุดนี้ก่อนนะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าผมแอบไปดู skill มาแล้ว
そうでしょうか。
skill เนี่ยอาณาเขตแค่สองช่องก็จริงนะครับ
自分ではわかりませんが。
แต่ว่าทำให้ศัตรูติดใบได้ด้วยครับ และเป็นการโจมตี สาม ครั้ง ใช้ เอส พี น้อยมากๆครับ cooldown ก็น้อยมากครับ ก็เลยคิดว่าเอาเนี่ยไปป่วนได้ครับทำให้ศัตรูติดใบส่วนชุดปกติของล็อกซี่นะครับอาณาเขตค่อนข้างกว้างก็จริง แต่ว่ามันจะแรงแค่เป้าหมายนะครับ ก็คือใครโดนเลงคนนั้นจะแรงนะครับ ส่วนที่เหลือกระจายกระจายกันไปก็จะเบาลงอย่างเห็นได้ชัด แต่มันใช้ เอส พี เจ็ด หน่วยเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็ cooldown สาม turn อันนี้คือเฉยๆ แล้วถ้าเกิดเราไปดูตอนตีบวกห้าแล้วนะครับ เอส พี ก็ยังใช้สูงถึงหกหน่วยอยู่ดีครับ งั้นก็จัดตู้นี้ก่อนเลยกันละกันครับ มามีตั๋วเจ็ดสิบกว่าใบครับอันนี้ไม่น่าจะได้นะถ้าได้จะต้องมีเจ๊นมเด้งเด้งออกมาก่อนนะครับ อันนี้ก็ skip ไปเลยรัวๆ โอเค ยี่สิบ roll ยังไม่ได้นะจ๊ะ ไป อันนี้ก็ยังไม่ได้ สี่สิบ roll ไป ได้แล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงตู้หรือเปล่านะครับ
言葉は不要のマスターピースですわ。
โอ้โห มีห้าดาวสองคนเลย มาดูเลยครับว่าเป็นใครบ้าง คนแรกคือ โอ้โห ใช่อาจารย์ล็อกซี่ด้วยครับโชคดีเลยครับผม
このことは内緒でお願いしますね。
เปิดไม่กี่ครั้งก็ได้แล้ว ทีนี้มาดูอีกคนนึงครับห้าดาวเป็นใครเอ่ยสามเปล่า
旦那様はどこにいらっしゃるのかな。
น้องกระต่ายนั่นเองครับ แต่ชุดนี้รู้สึกผมจะมีแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรครับ ก็เรียกได้ว่าโอเคได้อาจารย์ล็อกซี่มาแล้วหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวพักไว้ก่อนกันแล้วกันครับ ในใจผมอยากจะได้แค่บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เพียงพอต่อการเล่นแล้วอ่ะมาเอาอาจารย์ล็อกซี่อีกชุดหนึ่งนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเปิดรอบแรกเจ๊ก็เด้งมาเลยครับ แล้วรู้สึกจะได้ด้วยครับ เพราะด้านบนเขา spoil ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าผมได้อาจารย์เขาครับ แล้วมีห้าดาวสองใบอีกแล้ว ดูใบแรกใช่เปล่า มา ใช่ไหมเอ่ย
私がついていますから安心してください。
เสียงคุ้นมากแล้วผมคิดว่าใช่และก็ใช่จริงๆ เอาล่ะมาดูอีกคนนึงครับ ใครเอ่ย เสียงไม่คุ้นครับ คงไม่ใช่อาจารย์ อ๋อ เจ๊จิ้งจอกนี่เองครับซึ่งผมจะบอกว่าเจ๊จิ้งจอกเนี่ยผมไม่เคยเปิดหาเขาเลยนะ แต่ก็ได้บวกห้าละครับ คือเจ๊แก่เขาออกมาบ่อยมากจริงๆ ส่วนอาวุธของอาจารย์ล็อกซี่แน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครมีเพชรเหลือตัวเหลือก็มาเปิดหาไว้นะครับ เพราะว่าจะทำให้อาจารย์เก่งขึ้นอย่างมากนะครับผม ส่วนตู้อันนี้เป็น rerun เนาะ เออ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ก็จัดไปเลยกันแล้วกันนะครับ คราวนี้เรามาดูกิจกรรมกันบ้างดีกว่า จะอยู่ด้านขวาของหน้าหลักนะครับอันดับแรกที่ควรทำเลยคือมานี่ครับ story ในเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละครับ จะได้รับทั้งเพชรแล้วก็แต้มกิจกรรมเดี๋ยวเอาไว้ใช้ในการซื้อของแลกเปลี่ยนได้เนาะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้นะครับ คือเราสามารถ skip ได้ก็จะได้รับรางวัลเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะอ่านก็เต็มที่ ส่วนอันต่อมาจะเป็นเรื่องของการต่อสู้นั่นเองครับ อันนี้แนะนำลง normal battle ก่อนครับ คือวันหนึ่งมันจะลงได้แค่ ห้า ครั้งนะ ไต่ระดับไปเรื่อยๆเลยจนถึงชั้นที่ สิบห้า นะครับสำหรับ normal เนี่ยมันจะง่ายตี monster ทีสองทีก็แตกแล้วนะครับ ยกเว้นคนที่เพิ่งมาเล่นนะนะอาจจะใช้เวลาในการสู้นานนิดนึง ส่วน challenge อันนี้คือให้เคลียร์ normal ก่อนแล้วค่อยมาลงนะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างยากและท้าทายกว่า แล้วของรางวัลก็ได้เหมือนกันนั่นแหละก็คือได้แต้มเป็นหลักนะครับไหนๆก็ได้อาจารย์ล็อกซี่มาแล้วนะครับ ลองเอามาใช้ในกิจกรรมดูเลยก็แล้วกันนะครับ อยากเห็นแอนิเมชันไงว่าเป็นไงบ้างนะครับ อ่ะลองดูเลยก็แล้วกันนะครับ มา turn ที่หนึ่งน้องไอดอลมาก่อนครับ
私の歌を聴いてね。
ส่ายก้นโชว์ไปหนึ่งที ไปบัฟ
や
อาจารย์มา โอ้ย หืมสุดยอดไปเลยครับ ลูกเพี้ย ไม่แรงไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้อัปเกรดเลยครับผม
どこ見てるのよ。
โอเคไป
はっ
ส่วนเจ๊อีคิบผมขอข้ามเลยนะครับ เนื่องจากเซ็กซี่เกินไปเดี๋ยวติดเหลือง
完
เดี๋ยวคราวนี้ลงอีกรอบนึงครับ จะลองใช้ skill ของชุดปกติให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง มา ปั๊บเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ skill
ああ、雨よ。
อ๋อ นี่คือตอนที่จะไล่เวท
すべてを押し流し、
ตอนที่โชว์ให้ลูเดียสดูตอนเด็กใช่ไหมเออ
あらゆるものを駆逐せよ。
ใช่เลยครับ อันเดียวกันเลย แต่ว่าอย่างที่บอกยังไม่ได้อัปเกรดก็ยังไม่แรงนะจ๊ะ โอเค ปิดฉากเรียบร้อย
これで良かったのでしょう。
เนื่องจากผมเล่นมานานแล้วนะ ผมก็เลยจัดการในพวกนี้ได้อย่างง่ายเลย ยกเว้นหลังๆไม่ไหวเหมือนกันนะ หลังๆนี่ใช้พลังเป็นแสน พอกลับมาที่เรื่องการต่อสู้อีกแป๊บหนึ่งกันแล้วกันนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยมันมี auto skill แล้วนะ ก็สะดวกสบายกว่าเดิมครับ แล้วมันต่างกับด้านบนยังไง ด้านบนกดปุ๊บก็จะเริ่มสู้ให้อัตโนมัติอะไรใช่ไหมครับ อ่า แต่ด้านล่างนี่ก็คือเมื่อตัวละครใช้ skill ไปแล้วนะครับ เขาก็จะไปดูว่ามี costume ไหนที่สามารถใช้ skill ได้โดยที่แต้ม เอส พี เราจะไม่หมด เขาจะเปลี่ยน costume ให้อัตโนมัติเลยครับ อันนี้เรียกได้ว่าโคตรดีเลยครับผมแต่พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก มันจะไม่ดีอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการให้ตัวละครนั้นใช้แค่ skill นั้น skill เดียว อันนี้จะไม่ work และ
ウサギは最も暗い時間に。
ส่วนอันต่อมาจะเป็นสู้กับบอสนะครับ แต่ว่าบอสเนี่ยมันจะยังไม่มาทันทีครับ ต้องรอดูนาฬิกาตรงนี้ ถ้าหมดเมื่อไหร่จะสามารถสู้กับบอสได้นะครับผม เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่นี่เลยครับ mission ครับ อันนี้คือจะเป็น quest นั่นแหละครับทำครบเสร็จปั๊บรับของรางวัลเพิ่มเติมมีแต่เพชรแจกทั้งนั้นนะครับ และสุดท้ายครับ Event Shop ก็คือเอาแต้มกิจกรรมที่เราได้รับมาซื้อของ แนะนำซื้อพวก ยู อาร์ ก่อน อันนี้คือจะมีทุกกิจกรรมเลยครับเขาจะมีของมาขาย นั่นแหละก็ต้องใช้แต้มกิจกรรมในการซื้อ ซื้ออันนี้เสร็จแล้วนะครับ เอส อาร์ ก็แล้วแต่ถ้ามีแต้มจะซื้อก็ได้ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ซื้อ ผมซื้อ ยู อาร์ เสร็จปั๊บ ผมข้ามมาซื้ออันนี้เลย เพราะว่าอันนี้จะเป็น item ที่ใช้ในการอัปเกรดเกราะชิ้นนี้นั่นเองนะครับ ทุกกิจกรรมมันจะคล้ายคลึงกันหมด ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเพชรเหลือเนี่ย ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าขาดอะไรอยู่นะครับ ช่วงนี้ผมจะขาดอันนี้ มันเอาไว้ตีบวก costume ให้ใช้ skill ได้ดีขึ้นนั่นแหละ ส่วนอีกอัปเดตหนึ่งที่ผมชอบนะครับ อันนี้ก็เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันก็คือเรื่องของการใส่อุปกรณ์นั่นเองครับ
私がついていますから安心してください。
ในปัจจุบันจะมีบอกแล้วนะครับว่าตัวละครนี้ควรใส่อะไร ใช้คำว่าควรก็ไม่ถูก เรียกได้ว่า popular ดีกว่า ก็คือผู้เล่นส่วนใหญ่เลือกใช้อาวุธเหล่านี้ให้กับตัวละครนี้นั่นเองครับ อันนี้อัปเดตมาสัก สองสาม patch แล้วเหมือนกัน ส่วนอีกอันหนึ่งที่ผมชอบและเพิ่งมาสดๆเลยนะครับก็คือหน้าจอตัวละครเนี่ยให้ดูด้านซ้าย มันจะมีเมนูที่สอง อันนี้คือจะมีไอเทมเด้งขึ้นมาบอกเลยว่าตอนเนี้ยตัวละครหลักของเราน่ะใส่อะไรอยู่บ้าง และเราสามารถใช้คำสั่ง Auto Equip ได้เลยนะ ตัวละครที่ไม่ได้ใส่ของก็จะใส่เข้าไปเลยแบบอัตโนมัติแบบนี้ แน่นอนว่าเอาออกทั้งหมดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอีกอันนึงไม่รู้เหมือนกันว่าอัปเกรดมาเมื่อไหร่คือระบบกระเป๋าของเราครับ คือตอนนี้ในกระเป๋าเราอะเราสามารถที่จะอัปเกรดอุปกรณ์พร้อมกันหลายรายการได้แล้ว ดูด้านขวาล่างมีคำสั่งอัปเกรด all เห็นไหมครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะอัปเกรดอันไหนบ้างเห็นไหมอ่าเมื่อเราโอเคแล้วกดตัวถูกได้เลยนะครับ แล้วก็โยนเงินลงไปครับว่าอัปเกรดถึงบวกเก้าเนี่ยเราจะมีโควต้าหรือว่ามีจำนวนเงินสูงสุดเท่าไหร่ในการอัปเกรด ซึ่งปกติแล้วมันใช้เงินไม่เยอะเท่าไหร่ครับอ่ะเดี๋ยวลองอัปเกรดดูล้านเก้าพอไหม อ่าเนี่ยเขามีการสรุปเลยครับว่าไม่ได้ใช้ตังค์เลยจ้าใช้แต่ไอเทมที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าของที่มันมาจากกิจกรรมเนี่ยมันจะใช้ไอเทมในการอัปเกรด งั้นเดี๋ยวลองอัปเกรดเจ้านี่ดูกันแล้วกันนะครับอ่ะโยนเงินไปสักสองล้านอ่ะดูซิสรุปต้องเสียตังค์เท่าไหร่โอเคเสียตังค์ห้าแสนเห็นไหมครับเออสะดวกสบายกว่าสมัยก่อนเยอะเลย และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับคือเรื่องของการ craft ของนั่นเองครับคือก่อนนั้นเนี่ยเวลาเราจะ craft อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราเลือกเสร็จปั๊บเราต้องมาดูใช่ไหมว่าขาดวัตถุดิบอะไร แล้วเราก็ต้องใช้ตัวละครที่สามารถแปรรูปวัตถุดิบได้เนี่ยทำการ craft ขึ้นมาใช่ไหมครับเออเนี่ยมันยุ่งยากมากเลย แต่ในปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องเข้าหน้านี้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าในหน้าจอการ craft ของครับเราสามารถกดที่นี่ได้เลย ก็คือพลังงานที่ใช้ในการ craft ถ้าเกิดเรามีไอเทมวัตถุดิบมากพอนะเรากดแบบนี้ได้เลยครับโอ้โหโคตรสะดวกสบายแล้วถ้าเกิดเราอยากจะ craft ทีละเยอะๆเราคลิกด้านล่างได้เลย สมมุติอยากจะ craft ห้าอัน เราก็กดตัวนี้ได้เลยเห็นไหมครับโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าโคตรสบายสุดๆ และอีกอันหนึ่งที่เพิ่งอัปเดตขึ้นมาคือตัวละครที่ยืนอยู่ใน field นั่นเองครับปกติก็จะเดินวนๆกันอยู่ห้าคนอยู่ที่ว่าปาร์ตี้เราเนี่ยเป็นใครบ้างใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบห้าคนนี้ล่ะเรามีตัวอวยอยู่ อยากจะให้ตัวอวยออกมาตลอดเวลาตอนนี้ทำได้แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยกดตัวนี้ใช่ไหมก็คือการใช้ skill ของตัวละครนั่นเอง และคราวนี้จะมีคำสั่ง field character เด้งขึ้นมา เราแตะได้เลย มันจะมีบอกนะครับว่าเออตอนนี้ห้าคนในตี้เราคือพวกนี้นะ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยสามารถใช้คำสั่ง use field character ได้ แล้วก็เอาออกเลยอย่างพวกนี้ไม่ชอบอ่าอยากจะเอาเจแองเจลิก้าออกมาคนเดียวอะไรเงี้ยทำได้ด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะไม่ตามมาแล้วเห็นไหมครับ วิ่งคนเดียวอะไรแบบนี้ก็ทำได้นะเออก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นครับที่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ แต่เขาก็ทำมาให้นะครับ อันนี้ยกนิ้วให้เลยครับ พอเราเข้าร่วมกิจกรรมครบแล้วอย่าลืมมาเช็คที่อีเวนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมคือตอนที่เราเปิดกระชับปองมาจำได้ไหมนั่นแหละเขาจะแจกตั๋วด้วยนะครับแค่เปิดก็ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้อาจารย์ด้วยก็จะได้ตั๋วเพิ่มอีกอย่าลืมมารับด้วยนะครับจริงๆมันมีทุกคนนั่นแหละเวลาที่มีตู้อะไรมามันจะมีกิจกรรมแบบนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับต้องกดรับตลอด ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เราเอาชิปมาทำการสุ่มเหมือนกับบิงโกอ่ะเอาแล้วชิปหามาได้ไงมันได้จากการที่ท่านผู้ชม login นั่นแหละครับมันจะได้มาเลยทันทีนะครับแต่มันไม่ได้เข้าตัวทันทีนะท่านผู้ชมต้องไปเปิดที่อีเมลด้านขวาบนก่อนแล้วก็กดรับมาก่อนนะครับมันถึงจะเข้าตัว อีกส่วนหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยคือ Battle Pass นั่นเองครับจะอยู่ด้านขวาเนาะซึ่งแน่นอนว่าเวลามีกิจกรรมใหม่มานะครับก็จะมีพวก quest หรือว่า Battle Pass ให้ทำด้วยเช่นเดียวกันอย่าลืมทำให้ครบทุกวันเพื่อรับของฟรีแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ของมากกว่าเดิมเป็นอันรู้กันครับว่าต้องเติมเงินแต่ไม่ต้องเติมก็ได้ถ้าเกิดว่ามีเพชรมากพอกดซื้อพรีเมียมได้เลยครับแต่เวลาเรากดซื้อพรีเมียมเนี่ยเลเวลมันจะอัปเกรดให้เราสามเวลแนะนำว่าเราอาจจะมาเก็บเลเวล pass เนี่ยให้ถึงสิบเจ็ดก่อนก็ได้แล้วค่อยกดก็ได้เช่นเดียวกันครับและมันก็ไม่ได้มี pass เดียวนะครับดูด้านซ้ายมีเป็นตับจ้าเข้าร่วมกิจกรรมให้หมดทุกกิจกรรมนะ งั้นเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับเดี๋ยวน้องแอริสเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะจะได้พูดถึงเรื่องบอสที่มันยังไม่มาในตอนนี้ด้วย